ลัคนาราศีเมษหลังดาวพฤหัสบดีย้ายได้ตำแหน่งมหาอุด ชีวิตจะเป็นเช่นไร เรามาดูแบบเจาะลึกถึงดาวตั้งรับตอนเกิดแม่นยำชัดเจนที่นี่ที่เดียวกันได้เลย สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านเลยนะครับ อี พี นี้อาจารย์เกตเทวาจะมาทำคลิปเจาะลึกดาวพฤหัสบดีย้ายครับ และตอนนี้ก็ย้ายแล้วนะครับ ในวันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมานะ และจะอยู่ไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาครับ และแน่นอนครับ อี พี นี้เป็น อี พี สอง ครับ อี พี แรกจะเป็นหน้าปกคลิปแบบนี้นะครับ เชื่อว่าหลายท่านก็ได้ฟังแล้วนะครับ แล้วก็จะได้บอกว่าเนี่ยจะได้ดีเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ โดดเด่นนะครับ และไม่ได้ดีเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีดีอะไรที่มากกว่านี้อีก แต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้ฟัง แตะลิงก์ไว้มุมขวาบนนะครับ เข้าไปฟังกันได้ แล้วก็ ท้ายคลิปอีกครับ ก็แตะเข้าไปฟังต่อกันได้เลยนะครับ และ อี พี นี้เนี่ย อาจารย์ก็อยากจะมาบอกครับว่า นอกจากเราจะดูเจาะลึกกันถึงดาวพฤหัสบดีตอนเกิด วันที่เกิดแล้ว มันยังมีดาวตั้งรับตอนเกิดด้วยนะครับ เพราะหลายท่านก็จะมีดาวตั้งรับอยู่ในราศีกรกฎ นี่แหละ พอดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีกรกฎใช่ไหมครับ มา spark ดาวอะไรเนี่ย ก็จะมีความหมายเพิ่มขึ้นอีก หรือจะเป็นตัวบอกว่าจะได้จากอะไร เช่นได้บ้านได้รถ ได้จากตัวเอง ได้จากลูก ได้จากบริวาร อะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหมจะบอกได้หมด หรือดีเรื่องนี้แล้วยังดีอะไรได้อีกเนี่ย โอ้โห มีบอกกันครบเลยนะ เพราะนั้นดูกันให้ลึกให้ละเอียดกันไปเลย เพราะว่า สิบสอง ปีนะครับ ดาวพฤหัสบดีถึงจะได้ตำแหน่งนี้ครั้งหนึ่งนะ ยิ่งใหญ่มากครับ อาจารย์เกตเลยทำเจาะลึกครบเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ไปตามฟังกันได้เลยนะครับว่า ดาวตั้งรับตอนเกิดเนี่ยเป็นเช่นไรกัน แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่เราจะรู้เนี่ยเราต้องไปผูกดวงครับ ซึ่งไม่ยากครับ ไปผูกดวงใน Google เลยนะครับ พิมพ์คำว่าผูกดวงลัคนาลอลิงนะ แล้วก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับ นะก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมนี่คือภาพรูปดวงเรานะครับ เนี่ยตัวอย่างก็จะเป็น เช็คลัคนาก่อนนะกรอบสี่เหลี่ยมอ่าถ้าเป็นเมษเนี่ยฟังต่อได้เลย ถ้าไม่ใช่ก็ไปฟังลัคนาของท่านนะครับ ก็จะได้แม่นยำกว่าราศีนะ แล้วทีนี้ก็มาดูวงกลมครับ เห็นไหมครับ ดูตำแหน่งเนี่ยตรงกรกฎเนี่ย เนี่ยในดวงตัวอย่างมีดาวอาทิตย์ ตั้งรับอ่าตอนเกิด หรือดาวอังคารตั้งรับตอนเกิดเนี่ยก็เอาไปฟังเลยสองความหมายเลยนะครับที่จะเกิดกับเรานะเห็นไหมเพราะฉะนั้นบางคนก็จะมีหลายดวง บางคนมีน้อยมีดวงเดียว หรือบางคนไม่มีเลย ถ้าไม่มีเลยก็ ฟังคลิปที่บอกตามต้นได้เลย อะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าตอนเกิดมีดาวอาทิตย์อยู่ราศีกรกฎตั้งรับตั้งแต่เกิดเห็นไหมก็คือเลขหนึ่งอ่ะ เลขหนึ่งไทยคือดาวตอนเกิดครับแล้วเลขห้าสีแดงเนี่ยเป็นดาวพฤหัสจรมาเห็นไหมโอ้โหและอันนี้คือดีมากครับ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูครับอาทิตย์ก็ดาวอาทิตย์ใช่ไหมครูคือดาวพฤหัสก็แปลว่าโอ้โหจะได้คนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ติดขัดอะไรก็จะผ่านได้หมดมีคดีความก็มีคนช่วยเหลือหรือ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ อ่านะและดาวอาทิตย์นี่เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะอีกนะครับเห็นไหมปุตตะหมายถึงลูกหมายถึงบริวารโปรเจกต์งานต่างๆมีเกณฑ์จะสำเร็จนี่ได้เบิ้ลมาอีกเห็นไหมครับ นะแล้วลูกลูกมีข่าวดีลูกสอบติดหรือลูกซื้อบ้านซื้อรถให้ก็ได้เพราะอยู่ในเรือนพันธุไงเนี่ยได้หมดนะครับนะหรือได้ลูกบางคนอยากมีลูกอ้าวตั้งครรภ์มีคลอดลูกอ่าได้หมดอีกเห็นไหมหรือบริวารทีมงานช่วงนี้ดีเก่งขยันตั้งใจ ก็ไปทำนะครับหรือบางทีก็หมายถึงพาทีมงานไปอบรมเพิ่มเติมหรือรับพนักงานใหม่ทีมงานใหม่สตาฟใหม่ช่วงนี้รับได้เลยครับสองตุลาคมถึงยี่สิบสามธันวาคมเนี่ยดีมากนะครับจุดนี้เลยนะครับก็รีบลุยรีบทำได้เห็นไหมแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปตามดาวตั้งรับตอนเกิดนะเริ่มเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับ นะอย่างภาพนี้ก็คือดาวจันทร์ครับอยู่ราศีกรกฎตั้งแต่เกิดโอ้โหพระจันทร์นี่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับทำเป็นเล่นไปอ่าและพระจันทร์เจอกับพฤหัสเป็นคู่ธาตุดินอีกเห็นไหมมีที่ดินเพิ่มขึ้นอสังหาบ้านรถที่ดินเนี่ยมีสิทธิ์ได้ชัดเลยเพราะของเดิมก็ดีอยู่แล้วแล้วดาวพฤหัสก็มาให้คุณอีกนะครับอ่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์มีคนเมตตามหานิยมมากยิ่งขึ้นอ่านี่โอ้โหแปลว่าโดดเด่นมีคนรักมีคนเข้าใจที่ติดที่ขัดก็จะผ่านได้ นะครับ เนี่ยเพราะนั้น service บริการเรียนรู้อะไรครูบาอาจารย์เมตตาอุปถัมภ์ อ่ามีข่าวดีกับครอบครัวอ่าได้บ้านได้รถใหม่อันเนี้ยชัดเจนหรือ service บริการอะไรไปคนก็จะชื่นชอบออก product อะไรลงไปคนก็จะสนับสนุนส่งเสริม โหดีมากหรือจะดังมากขึ้นใน TikTok ในออนไลน์ในโซเชียลอันนี้ก็ได้หมดเลยนะครับแหม ยินดีด้วยจริงๆแล้วตัวคุณมีดาวอะไรตั้งรับพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับตรงจุดนี้นะ ต่อมาดาวอังคารครับอยู่ราศีกรกฎตั้งแต่เกิดอันนี้เป็นดาวประจำตัวเราเลยนะเห็นไหมแสดงว่าเราจะได้ดีจากน้ำพักน้ำแรงจากตัวเราเองความรู้ความสามารถ อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นี่เราจะนำพาสู่ความสำเร็จนี่และอังคารกับพฤหัสเป็นคู่สมพลสมพลแปลว่ามีพลังช่วงนี้เราจะมีพลังเยอะเราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายเราจะศึกษาหาความรู้ใหม่ก็ได้อีกหรือจะทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแก้ปัญหาก็ได้เพราะดาวอังคารก็มาจากเรือนมรณะด้วยเห็นไหมดีครับตรงจุดนี้นะแม้แต่ละคนมันจะดีแตกต่างกันออกไปบางคนดีด้วยทีมงานอันนี้ดีด้วยตัวเราเองลุยเองได้เลยนะครับ เหมือนกับที่ผมทำคลิปดาวพฤหัสย้ายก่อนหน้านี้ครับ คุณอ๋อแล้วกันเนาะ บอกว่าเกิดวันศุกร์ค่ะเห็นไหมมีผู้ใหญ่ให้ช่วยบริหารโครงการใหญ่ได้ทั้งงานได้ทั้งเงินเนี่ยเห็นไหมถ้าเขาเกิดวันศุกร์เนี่ยเขาต้องไปพึ่งผู้ใหญ่หน่อยแต่ของเราเนี่ยดาวอังคารอยู่ตรงเนี้ยก็ได้จากตัวเราเองเลยลุยเลยทำเลยนะครับ ประสบความสำเร็จเนี่ยแต่ต้องขยันอีกนิดนึงนะเพราะดาวอังคารอยู่ตรงเนี้ยได้ตำแหน่งเป็นนิดบางทีก็จะขี้เกียจบ้างอะไรบ้างขยันแบบไม่สุดขยันแบบครึ่งๆกลางๆแต่ถ้าดาวพฤหัสมา spark ดีขนาดนี้นะผมฝากเลย ขยันให้สุดลิ่มทิ่มประตูไปเลยครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เพราะสมพลแปลว่าพลังอันยิ่งใหญ่ใส่ให้เต็ม max เต็มที่เลยครับได้ดีแน่นอนครับอ่าฝากไว้ด้วยนะครับ ต่อมาครับ เป็นดาวพุธตั้งรับ พุธกับพฤหัสเนี่ยเป็นคู่วิชาการคู่เจรจาพาสำเร็จคิดพูดอ่านเขียนมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนี่ก็ได้นะครับดาวพุธมาจากเรือนสหัสชะอ่าแปลว่าติดต่อเจรจาสื่อสารออนไลน์และโซเชียลเข้าสังคมติดต่อ ติดต่อผู้คนอ่ะ connection อ่ะอ่าอย่างเงี้ยก็เอาไปใช้สิครับทำพวกนี้บ่อยๆเดี๋ยวก็จะได้อะไรดีๆนำไปสู่การมีบ้านมีรถมีครอบครัวมีความมั่นคงก็ได้อีกดาวพุธมาจากเรือนอลิอย่างเงี้ยอ่ะแก้ปัญหาสิ แก้ปัญหาแล้วจะประสบความสำเร็จเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยได้โอ้โหมีแต่เรื่องราวดีๆนะครับพุธกับพฤหัสเนี่ยเพราะนั้นก็ ลุยตามนี้ได้เลยนะคิดพูดอ่านเขียนเยอะๆติดต่อคนเยอะๆเดินทางเยอะๆแก้ปัญหาเยอะๆคุณจะ มีชื่อเสียงคุณจะมีความมั่นคงอะไรได้หมดเลยนะครับเห็นไหมแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ ต่อมาครับอ่าอันนี้ดาวพฤหัสบดีเดิมก็เป็นอุดจรมาเป็นอุดอีกโอ้โหอันนี้ perfect ดีอยู่แล้วก็ดีเข้าไปอีกครับเพราะนั้นก็ลุยลงมือทำได้เลยช่วงนี้ เหมือนจะไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีอุปสรรคราบรื่นสร้างงานต่อก่องานใหม่มีบ้านแล้วมีรถแล้วมีอีกคันหนึ่งซื้อใหม่ซื้อเพิ่มกันไปเลยนะครับหรือมีข่าวดีกับคนในครอบครัวประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างโอ้โหมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาหรือได้พระได้วัตถุมงคลเข้าบ้านหรือได้ไปทำบุญพาที่บ้านไปทำบุญร่วมกันโอ้สร้างกุศลผลบุญเจริญรุ่งเรืองครับแม่ยินดีด้วยเลยนะเห็นไหม อ่าต่อมาครับดาวศุกร์บ้างครับอยู่ราศีกรกฎตั้งแต่เกิดโอ้โหอันนี้ดาวศุกร์เดิมก็มีตำแหน่งราชาโชคว่าดีแล้วนะมีดาวพฤหัสบดีอีกครับมาทับตัวเราโอ้โหเรียกว่า ยิ่งใหญ่เลยนะการเงินด้วยนะดาวศุกร์เป็นดาวการเงินเงินดีเงินทองไหลมาเทมาคู่ทรัพย์คู่โชคมีโชคลาภประสบความสำเร็จ โอ้โห ดาวศุกร์เป็นดาวตัวแทนเรื่องคนรักคู่ครองหุ้นส่วนอ่ะมีข่าวดีได้คู่ได้แต่งงาน คนรักดีขึ้นความรักดีอืม ลูกค้าเข้าเยอะอ่ะได้กินได้ใช้ได้ช็อปได้เสื้อผ้าดีๆได้ใช้เครื่องประดับดีๆโอ้โหมีมาครบเลยเห็นไหมแต่ละคนมันจะได้ดีแตกต่างกันไปอ่าหรือจะได้บ้านที่ luxury car รถ luxury car รถคันใหญ่ รถยุโรปโอ้โหอะไรอย่างนี้ดีหมดเลยนะแหมยินดีด้วยเลยนะครับแล้วของท่านเนี่ยดาวอะไรครับตั้งรับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ และขออนุญาตอ่านรีวิวสั้นๆครับขอบพระคุณมากค่ะติดต่อดูดวงจากเยอรมันอาจารย์ดูแม่นมากแม่นเวอร์ดูละเอียดให้คำแนะนำอนาคตได้อีกได้ให้ดูให้ครบหมดทุกเรื่องนะครับแล้วก็สิ่งที่เหมาะกับดวงอนาคตไปดูอีกอ่าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นก็อยากได้อย่างนี้ไหมครับถ้าอยากได้ add ไลน์ at sign เกตหกห้าจองมาได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมมากันครึ่งทางแล้ว โอ้โหมีแต่ดีๆกันคนละแบบเนาะอ่ะต่อมากันบ้างครับ ทีนี้ก็ต้องเป็นดาวเสาร์ครับอยู่ราศีกรกฎตั้งแต่เกิด เนี่ยเสาร์กับพฤหัสเนี่ยบอกเลยนะเป็นคู่เปลี่ยนแปลงครับ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้ต้องปรับต้องเปลี่ยนย้ายบ้านอ่านี่ก็ได้เพราะอยู่ในเรือนพันธุเปลี่ยนรถนี่ก็ได้หรือเปลี่ยนงานอ่ะเพราะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะก็คืองานเราเห็นไหมต้องมีปรับเปลี่ยนอะไรแบบนี้เกิดขึ้นแล้วจะดีครับเพราะฉะนั้นถ้ามีข้อสงสัยตรงนี้อยู่นี่ไงพูดแล้วเปลี่ยนได้เลยนะครับ เปลี่ยนแล้วจะดีเปลี่ยนแล้วจะเจริญรุ่งเรืองนะครับอย่าไปยึดติดกับอะไรเดิมๆมากนักนะครับจะไม่ใช่ทางของเรานะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเห็นไหมเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะเตรียมตัวเตรียมตัวได้เลยก็ระวังด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเบื้องบนเปลี่ยนเช่น ผู้นำเจ้านายเปลี่ยนหรือองค์กรเขาไป take ไป cross over กับใครอะไรเงี้ยเปลี่ยนผู้ถือหุ้นใหม่โอ้มันวุ่นวายแต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงเองอะไรก่อนได้ผมว่ามันมัน control ได้ง่ายกว่าไงนะเนี่ยอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่าต่อไปครับ ดาว ราหูอยู่ราศีกรกฎตั้งแต่เกิดครับ อ่านี่ต้องบอกว่าพฤหัสกับราหูคู่ค้าขายครับเห็นไหมก็มีการค้าขายมีการแบ่งปันผลประโยชน์ ห้าสิบ ห้าสิบ อะไรแบบนี้เกิดขึ้น นะครับแล้วดาวราหูมาจากภพลาภะ อาจจะถูกโชคมีโชคถูกรางวัลแต่ได้ครึ่งเดียวก็ได้หรือเลขบ้านเลขรถจะออกบ่อยขึ้น ก็ได้นะครับเนี่ยมันจะมีการติดต่อได้พบได้คุยกับทำธุรกิจอะไรแบบนี้แหละแต่ก็จะมีข้อระวังข้อฝากครับ พฤหัสกับราหูเนี่ยเหมือน จะมีอาการชอบปวดท้อง ช่วงนี้มีสิทธิ์จะปวดท้องได้บ่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปวดท้องเราก็ต้องป้องกันเช่นอาหารการกินกินให้ตรงเวลาไม่กินรสจัดไม่กินอะไรแปลกๆเนี่ยจะช่วยได้เยอะเห็นไหมฟังช่องอาจารย์เกตเทวาฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้นี่บอกแล้วก็รอดก่อนนะอย่าไปกินอะไรแปลกๆอย่าไปผิดเวลาเยอะเนี่ยพระรหัสราหูมันจะเป็นคู่คู่เกี่ยวกับช่องท้องลำไส้อะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่าต่อมาครับ อันนี้ดาวเกตครับอยู่ราศีกรกฎตั้งแต่เกิดเลยอ่าดาวเกตก็เลขเก้าเห็นไหมครับโอ้โหและพระสัปดีกับดาวเกตนี่เป็นคู่เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แสดงว่าช่วงห้วงเวลานี้เซนแรงฟันแม่นออกตรงๆ ก็ได้ได้วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเข้าบ้านก็ได้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านดีโอ้โหใครมีศาลพระพรหมศาลพระภูมิอะไรต่างๆมีพระอะไรเดี๋ยวโอ้โหทำบุญแผ่ให้ท่าน นึกถึงท่านบ่อยๆเลยนะจะช่วยได้ได้เยอะมากเซนส์เราก็จะแรงมาก ลางสังหรณ์คิดใดยังไงก็ออกอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นได้เลยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ตัวเราดวงเราชีวิตเรา เหมาะกับการแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งอ่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำบุญเยอะๆจะหนุนดวงนะทำบุญอาจจะหมายถึงสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินี่แหละมันจะ ปังปังปังอะไรดีๆเข้ามาหรือจะเก็บบุญไว้บุญก็ทำให้เราประสบความสำเร็จบุญทำให้เราเกิดปัญญาเกิดความสุขความสวัสดีมีชัยก็ได้เห็นไหม ก็ไปทำตามนี้นะครับและขออ่านรีวิวสั้นๆครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเมื่อเดือนที่แล้วดูละเอียดมากๆค่ะไม่เร่งไม่รีบให้สีนำโชคเลขนำโชคด้วยนะครับบอกละเอียดยิบแบบไม่กักดูทุกปีสุดยอดมากค่ะเห็นไหมก็ขอบคุณมากนั้นถ้าใครอยากได้แนวทางที่มันละเอียดเพราะดูดวงกับผมมันไม่ได้ดูตามดวงอย่างผมจะบอกว่าดวงเนี้ยเหมาะกับอะไรยังไงบางคนต้องทำไวบางคนต้องทำเร็วบางคนต้องทำเองบางคนต้องทำเป็นคู่ดวงมันจะบอกได้หมดเลยนะครับต้องวางแผนชีวิตอย่างไรเนี่ยให้ประสบความสำเร็จอันเนี้ยบอกได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าพร้อมก็แอดไลน์แล้วก็จองมาได้เลยเพราะผมก็ full time ดูได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับดาวมฤตยูอยู่ราศีกรกฎตั้งแต่เกิดโอ้อันนี้อาจจะเป็นคนมีอายุเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูอยู่ราศีกรกฎนี่แปลว่ามีสิทธิ์จะห้าสิบหกสิบแล้วก็ได้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ พฤหัสเจอมฤตยูแปลว่าจะได้ศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือได้ค้นพบ discovery สัจธรรมอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อ่าหรือจะเก่งในเรื่องดูดวงโหราศาสตร์อ่าอันนี้ได้หมดแต่ก็ฝากหน่อยบางครั้งก็จะมีอารมณ์ดื้อรั้นไม่ฟังใครเลยก็ได้หรือบางครั้งก็มีโชคมีลาภแบบปุบปับฉับพลันอ่าได้เหมือนกันหรือเลขบ้านเลขรถออกหรือมีการเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถก็ได้เพราะว่ามฤตยูก็ชอบเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับหรือได้มรดกได้อะไรดีๆมาอีกนะเออมันเป็นไปได้หมดเลยนะครับกับ กับดาวมฤตยูนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับฟังกันแล้ว ดาวอยู่ตรงไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะอ่าแล้วก็ ช่วงท้ายครับที่เมื่อกี้บอกว่า มีสีมงคลเลขมงคลให้คุณผู้หญิงท่านนี้มาบอกว่า ก็เปลี่ยนเลขมงคลตามที่อาจารย์บอกก็ถูกเลขท้ายสองตัวเบาๆสามใบในรอบหลายปีเลยอ่ะข้อแรกนี่ดีแล้วได้เงินอันที่สองก็อัปเดตอีกเรื่องครับเปลี่ยนสีกระเป๋าตังค์ใหม่อ้าวก็ได้อีกแล้วครับเพราะนั้น มั่นใจมากว่าดูกับอาจารย์เกตเทวาเนี่ยจะได้สิ่งดีๆกลับไปได้เงินได้ทองไปด้วยนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าค่าครูตอนนี้อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นใครพร้อมใครไม่ติดอะไรสามารถจะจองมาเจาะลึกกันได้เลยนะครับหรือไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าค่าครูเท่านี้ดูลึกดูละเอียดแค่ไหนคุ้มค่าไหมที่จะดูอ่าไปฟังต่อให้จบจบแล้วถ้าชอบก็แอดไลน์จองมาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากเรื่องภาพดวงด้วยครับใครอยากได้รูปรู้รูปดวงเราหน้าตาเป็นยังไงเอามาเป็นวอลเปเปอร์มือถือมงคลได้อีกก็ฟังตามนี้ได้เลยนะครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีกเก้าฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้น รับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับ อย่าลืมครับ รับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับ ไปชมกันต่อได้เลยนะ และท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับ ฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับ และอย่าลืมครับ กด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับ แล้วพบกัน